นี่ก็เป็นอีก นี่จะเป็นดอกเขาเรียกว่าอะไร เยบีราเขาว่า เยบีรานะครับก็มีแปดสิบบาทเก้าสิบบาทก็คือเป็นเป็นกำหนึ่งอ่ะ ก็คือประมาณห้าดอกหกดอก โอ้สวยมากนะครับนี่เป็นมีทั้ง ดอกกุหลาบที่เล็กๆแล้วก็มีเป็น โอ้นี่ก็น่าจะเป็นดอกไม้ของ เมืองหนาว ดอกคานะเนี่ยคาคาสี นี่สเปรย์ดอกสเปรย์นะครับชื่อว่าสเปรย์ ดูนะครับ สวยงามมากครับละลานไปด้วยดอกไม้แล้วข้างในนี่เต็มเลยนะครับเต็มข้างในนี่จะเป็นพวกดอกไม้สดที่ ซื้อเป็นดอกๆ สวยงามนะ